ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอริก เทน ฮาก ชมผีแดงคัมแบ็กสำเร็จ เวสต์แฮมทุบไบรตัน 3-1 ซาลาห์อยากไปลีกซาอุ อดีตโค้ชอุ้มธีราทร พาสเปอร์สโหดต่อเนื่อง เอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีม manchester united ยกย่องชัยชนะที่ยอดเยี่ยม หลังจากการเริ่มต้นที่น่าผิดหวัง ในเกมกับนอตติงแฮม ฟอเรสต์ ผู้จัดการทีมชาวดัตช์มีความสุขหลังจากที่ลูกทีมของเขากลับมาชนะ 3-2 หลังจากเสีย 2 ประตูในช่วง 4 นาทีแรก จุดเริ่มต้นที่น่าสยดสยอง แต่คาแรคเตอร์ของทีมก็ยอดเยี่ยม เทนฮากกล่าวกับ Match of the Day เราสงบสติอารมณ์ และใจเย็น เรายึดมั่นในความเชื่อของเรา ยึดมั่นในแผนของเรา เล่นฟุตบอลได้ดีและยิงได้ 3 ประตู มันเป็นการคัมแบ็กที่ยอดเยี่ยม ด้วยความเคารพต่อฟอเรสต์ เราไม่สามารถยอมให้พวกเขายิงประตูได้ง่ายๆ มันเป็นการแจกของแถม มันบ้ามาก แต่บางครั้งเกมก็เป็นแบบนี้ อย่างที่ผมบอก เรายังคงต้องสงบสติอารมณ์ มันเป็นเครื่องหมายการค้าของพวกเรา เราได้เห็นทีมนี้สามารถคัมแบ็กได้ หากคุณออกสตาร์ทได้แย่ขนาดนี้ คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ มันไม่ง่ายเลย แต่ขอชมเชย ทีมเรามีบุคลิกที่ดี เราสามารถพัฒนาได้อย่างแน่นอน แต่โดยรวมแล้ว ทีมนี้มีคาแรคเตอร์ที่กลับมาชนะตลอดเวลา เอริก เทน ฮาก เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎครั้งใหญ่ หลังจากที่ manchester united เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ เทน ฮาก ผู้จัดการทีม manchester united เรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกเปลี่ยนกฎเกี่ยวกับการถ่วงเวลา หลังจากเขาตำหนิสตาร์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ทำให้เกมล่าช้าระหว่างแมตช์เมื่อคืนวันเสาร์ ทีมของสตีฟ คูเปอร์ขึ้นนำ 2-0 ภายใน 4 นาที แต่ประตูของคริสเตียน อีริกเซน คาเซมิโร่ และบรูโน่ เฟอร์นันเดส ผนึกกำลังการคัมแบ็กและเป็น 3 แต้มสำคัญของปีศาจแดง มีการให้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บถึง 11 นาที ขณะที่ยูไนเต็ดพยายามคว้า 3 แต้ม จากการเหลือ 10 คนของฟอเรสต์ โดยที่เอริก เทน ฮาก โกรธอย่างเห็นได้ชัดที่ผู้มาเยือนสามารถชะลอการเล่นได้ โดยเฉพาะช่วงก่อนที่คาเซมิโร่จะตีเสมอ โดยเหลือเวลาอีก 40 นาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาคว้าตัวเซคิโอ เรกิลอน ทางเลือกของเซคิโอ เรกิลอนมีจำกัดในขณะนี้ เขาไม่มีอนาคตมากนักกับท็อตแนมฮอสเปอร์และมีโอกาสน้อยกว่าทั้งเดสตินี อูโดกีและเบนเดวีในตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสนใจในตัวเขาจากรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเซคิโอ เรกิลอน คือเป้าหมายหนึ่งที่เป็นไปได้สำหรับยูไนเต็ด เช่นเดียวกับมาร์กูกูเรย่าของเชลซี ขณะนี้พวกเขากำลังมองหาแบ็กซ้าย หลังจากลุคชอประสบกับอาการบาดเจ็บระยะยาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไทเรลมาลาเซียก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกัน แต่ปัจจุบัน มาร์กูกูเรยามีสัญญาถึงปี 2028 ในขณะที่เรกิลอนมีสัญญาถึงปี 2025 ทำให้ครั้งนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของสเปอร์สที่จะได้ราคาที่เหมาะสมสำหรับเขา และเป็นเป้าหมายที่ง่ายกว่าสำหรับยูไนเต็ด เรกิลอนใช้เวลาฤดูกาลที่แล้วแบบยืมตัวกับแอตเลติโกมาดริดซึ่งตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด ทั้งนี้ เอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีม manchester united ยืนยันกับผู้สื่อข่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่าสโมสรอาจเข้าไปซื้อแบ็กซ้ายก่อนที่ตลาดจะปิดในวันที่ 1 กันยายน ข่าวอัปเดตอื่นๆ อังเก้ ปอสเตโคกลู ดีใจมากและรู้สึกชื่นชมกับผลงานของเจมส์ แมดดิสันกับสเปอร์ส เจมส์ แมดดิสันยังคงเริ่มต้นชีวิตค้าแข้งได้อย่างสดใสกับท็อตแนมฮอสเปอร์ต่อไป โดยทำประตูในเกมชนะบอร์นมัธ 2-0 เมื่อวันเสาร์ หลังจากนั้นผู้จัดการทีมอังเก้ ปอสเตโคกลู ยืนยันว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่มาจากนักเตะวัย 26 ปีรายนี้ แมดดิสันเป็นหัวใจสำคัญของความรู้สึกดีๆ ที่กลับมายังสเปอร์ส แม้ว่าจะขายเครื่องจักรทำประตู และเจ้าของสถิติอย่างแฮร์รี่เคนให้กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ตาม นักข่าวคนหนึ่งถามอังเก้ว่าอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้เป็นนักเตะที่มีความคุ้มค่าในช่วงฤดูร้อนหรือไม่ เราได้เขามาราคา 45 ล้านปอนด์ เขาทำได้ยอดเยี่ยม ไม่มีใครมีความสุขมากกว่าผม เมื่อเราได้เขามา ผมดีใจมาก ผมจะไม่บอกว่าผมประหลาดใจ แต่ผมดีใจมากกับนักเตะที่ผมมี วิธีที่เขาโอบกอดสโมสร ทีมที่เขาอาศัยอยู่ เขาอยากเป็นคนนั้นจริงๆ เขาเป็นพลังสร้างสรรค์สำหรับเรา เขาทำงานหนัก เขาแย่งบอลคืนและเพรสซิ่ง และผมคิดว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่จะตามมา อังเก้ ปอสเตโคกลู กล่าวเสริม เวสต์แฮมยูไนเต็ด ขยับขึ้นสู่ตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก หลังเอาชนะไบรตัน แอนด์โฮฟอัลเบียน 3-1 เจมส์ วอร์ดพราวส่งขุนค้อนขึ้นนำในนาทีที่ 19 ก่อนที่จารอดโบเว่น และมิคาอิล อันโตนิโอ ทำประตูให้ทีมเยือนขึ้นนำ 3-0 เมื่อผ่านไปเพียง1ชั่วโมง ไบรตันทำประตูตัวเองในนาทีที่ 81 จากปาสคาลกรอส แต่เวสต์แฮมรอดพ้นความกดดันในช่วงท้ายเกม จนขยับขึ้นไปมี 7 แต้มในตารางคะแนน ซึ่งมากพอที่จะขยับเหนือท็อตแนมฮอสเปอร์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก เดวิด มอย ผู้จัดการทีมขุนค้อนกล่าวว่า ผมตื่นเต้นกับ 3 แต้ม เพราะปกติแล้ว เรามาที่นี่และต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้แต้ม เราไม่ได้ชนะที่นี่มาหลายปีแล้ว วันนี้เป็น 3 แต้มที่เราสมควรได้รับ ไบรตันทำผลงานได้ดี แต่เราก็ทำได้ดีในส่วนอื่นๆของเกมด้วย ไบรตันมีผู้จัดการทีมที่ดีมาก และทีมของเขากำลังสร้างปัญหาให้กับหลายทีม ไม่ใช่แค่เรา พวกเขาจะยากสำหรับผู้จัดการทีมคนใดก็ตาม ที่จะเผชิญหน้าด้วย พวกเขาเล่นเกมรุก ซึ่งเยี่ยมมาก แต่นั่นหมายความว่ามันสามารถเปิดเกม และให้โอกาสคุณสวนกลับได้ แต่เราก็ตั้งรับได้ดีจริงๆ เกมโต้กลับของเราดีมาก เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เราเล่นสวนกลับได้ดีมาก และเราแสดงให้เห็นแล้ว กองหน้าทุกคนทำผลงานได้ดีจริงๆในวันนี้ เขากล่าวถึงความประหลาดใจในช่วงต้นฤดูกาลที่พุ่งขึ้นสู่การเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนายใหญ่ชาวสกอตกล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าเราก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้ว เป็นเวลานานแล้วที่ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมไม่ได้ทำเช่นนั้น ทีมของเดวิดมอยจะกลับมาลงเล่นในลีกวันศุกร์หน้า โดยไปเยือนลูตันทาวน์ ขณะที่ไบรตันจำเป็นต้องแก้ตัวเพื่อกลับไปสู่หนทางแห่งชัยชนะ เมื่อพวกเขาเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในวันเสาร์หน้า เชลซีบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับยอเยเปโตรวิชมูลค่า 13.6 ล้านปอนด์จากนิวอิงแลนด์เรโวลูชั่นทีมของ MLS ด้วยสัญญา 7 ปี ผู้รักษาประตูทีมชาติเซอร์เบียวัย 23 ปีกล่าวว่า ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่เชลซี และผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่ได้เริ่มต้นที่สโมสรแห่งนี้ มันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม และเป็นความฝันของผมมาโดยตลอด ที่จะเซ็นสัญญากับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก วันนี้ผมบรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว และผมก็มีความสุขมาก การเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นสิ่งที่ผมตั้งตารอจริงๆ และผมหวังว่าจะได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่เชลซี ผมแทบรอไม่ไหวที่จะพบทุกคน และลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ซาลาห์บอกลิเวอร์พูลอยากหาประสบการณ์ใหม่ในลีกซาอุ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์บอกกับลิเวอร์พูลว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมอัลอิติฮัด ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากมีการยื่นข้อเสนอก้อนใหญ่ ให้กับกองหน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้ sport อิตาเลียรายงานว่าซาลาห์ได้แจ้งลิเวอร์พูลถึงความปรารถนาที่จะย้ายไปอิติฮัด ในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรได้ทำข้อเสนอมหาศาลมูลค่ากว่า 80 ล้านปอนด์สำหรับซาลาห์โดยมีค่าเหนื่อยมูลค่า 65 ล้านปอนด์แต่หงส์แดงยังไม่เห็นด้วยกับข้อตกลง เนื่องจากพวกเขามุ่งมั่นที่จะรักษานักเตะคนสำคัญรายนี้ไว้ ในขณะที่ซาลาห์มีรายงานว่าเขาต้องการออกจากทีมเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ แต่อัลอิติฮัดได้กำหนดเส้นตายในการทำข้อตกลง พวกเขาต้องการคำตอบจากหงส์แดงภายในวันจันทร์ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลระบุชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการขายกองหน้ารายนี้ แต่ยังต้องรอดูกันต่อไปว่าจุดยืนของพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ การตัดสินใจของซาลาห์จะส่งผลถึงเฟเดริโก เคียซ่าว่าจะอยู่ที่ยูเวนตุสต่อไปหรือไม่ ความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลที่มีต่อเฟเดริโก เคียซ่าในช่วงตลาดซื้อขายปัจจุบัน ดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลจากความสนใจจากสโมสรในซาอุดีอาระเบียในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เคียซ่าเป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลจับตามองมาอย่างยาวนาน และความต้องการทรัพยากรทางการเงินของยูเวนตุสเพื่อยกระดับทีมของพวกเขาดูเหมือนจะสอดคล้องกับช่วงเวลาแห่งความสนใจของลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม ตามรายงานจากตุตโต สื่อจากอิตาลีระบุว่าลิเวอร์พูลเลือกที่จะไม่ขายซาลาห์ในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้การแสวงหาเคียซ่าเพื่อมาแทนที่เขาสิ้นสุดลง การเปลี่ยนจุดยืนของลิเวอร์พูลทำให้ยูเวนตุสมีโอกาสเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเคียซ่า โดยปัจจุบันสัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2025 ยูเวนตุสมีแนวโน้มที่จะสรุปข้อตกลงใหม่กับเฟเดริโก เคียซ่าก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ